น้องพร้อมได้นั่งคาร์ซีทแล้วนะครับ น้องพร้อมได้นั่งคาร์ซีทใหม่แล้วนะครับ น้องพร้อมเป็นไงบ้าง หืมเป็นไงบ้าง คาร์ซีทใหม่เป็นไงบ้างลูก นั่งสบายไหม อ่ะ กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่ ที่จริงมีที่นี่รองคอตรงนี้ แต่คือถอดออก ทีแรกมันใส่ตรงนี้มันจะดูแบบ มันดูกระชับมาก แต่คือน้องจะหันซ้ายหันขวาไม่ค่อยได้ มันจะดูแบบ แต่มันก็นิ่มอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้นะ ไม่ใช่ว่าหันซ้ายหันขวาไม่ค่อยได้นะ มันจะ เมื่อกี้ตั้งกล้องโทรศัพท์ การ์ตูนตรงเนี้ยให้มาดูตรงนี้ น้องก็จะหันแบบฝืนๆนิดนึง ก็เลยเอาออกจะดูแบบ ดูโล่งกว่าหน่อย อร่อยไหม อร่อยไหม น้องพร้อมอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ไก่อร่อยไหมครับ อ้ำเลย นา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 แฟนคุณคอพับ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 เรื่องนี้เชื่อสับไม่รู้เรื่องเลยนี่จะเต้นนะสิ ไม่ได้ให้พ่อซื้อ ไอ้นี่มา อะไรนะ เอ๊ะไม่ป้อน หลอดให้หนูดูดน้ำ อ้ำ โอ้โหอร่อยไหมสุดยอดไหม นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทุกครับคนดู ทุกครับคนที่ดูหนูก่อน ทุกครับก่อน ทุกครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูเยอะๆนะครับ น้องพร้อมจะมอบความน่ารักให้กับทุกคนนะครับ แป๊บหนึ่ง โหแม่ วันนี้อ้วนกิน สวัสดีจ้า วันนี้อ้วนกินไอ้นี่นะคะข้าวต้ม ไปทั่วเลยคุณแม่ เนี่ย วันนี้อ้วนกินข้าวผัดกุ้งนะคะ พาอ้วนมากิน ข้าว โหเนื้อแน่นมาก
หาซื้อไหนกุ้งไม่รู้อะ
กุ้งเนี้ยนะ
เออ
กุ้งแม่น้ำป่ะ
หาแล้ว
อ่ะ
เนื้อซี่โครงค่ะ
ค่ะ
พ่อครับ
ทูครับเรียกก่อนทูครับก่อนทูครับก่อน
เอาถ่ายรูป
อ่ะทูครับด้วยจับมือทูครับเออ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ทูครับอะไรอย่างนี้แล้วก็นี่มาตบมืออ้วน คุณพ่อถ่ายก่อนเนี่ยมาอยู่ไหนอะ
จะไม่ทอดไก่
โอ้ยมันเจ็บมัน
นะ
อันนี้แหนมนะคะ อ้วนกินแหนมไหมลูก ไม่ทำไม
เอาแล้วแต่ได้
กลัวจะลืม
ยกของ
เออแม่ถ่ายน่ากิน อาหารสำหรับคนเมา ช่วยไหมอ้วนแม่ถ่ายสวยไหม เอ้
เนาะ
ย
เดี๋ยวป้อนนะ
น้องพร้อมโอ้ดู
ทำไม
อ้วน อ่ะ โอ้โห
เราต้องกินนะ
ไม่เอาไม่เอา
เออ
โอ้ย คุณพ่อเก็บโทรศัพท์เลยโยนเนี่ย จะวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคนทำไมมันมองไม่เห็นน่ะ โอ้ย
ไง
น้องพร้อมน้องพร้อม
น่ากินมาก ไม่เอา
หาที่วางโทรศัพท์ก่อน ยางแนนไปไหนอะ ฮะ
อ๋อ
โอ้โหพ่อเนี่ยเหรอโอ้มาแล้ว มามามา หนูก็อย่าดื้อหลายแม่
โอเค
ดื้อยังไงก็แพ้ออก
ปากเท่าที่เธอบอกเพิ่มแค่ข้าวปกติ เธอจะเอาอะไรต้องทำกินมั้ง ไม่เอาข้าวมาสักอย่าง
อืมต้องคุณพ่อเอาใหญ่ ต้องจุ่มน้ำก่อนเหรอ
อืม มันเปื่อยเลยอร่อย
อร่อยไหม อร่อยเหรอ
กินไม่ต้อง
กินได้
นี่ครับ
แต่ไม่ได้ชอบแบบ
ขี้ตาทั้งแม่ทั้งลูกเลย
มาก
ขอบคุณครับ
แนนไม่ค่อยได้นอนอ่ะไอ้อ้วนไม่ได้นอนแล้วที่ไหนล่ะ นี่เอาออกแล้วนะทีนึงอ่ะของแนนอ่ะ
ข้างซ้าย เนี่ย แนนข้างซ้ายไอ้อ้วนข้างขวา
เออ แนนรู้อยู่ อ้วนขวด ไอ้อ้วนก็ไม่นอนไง ไหนยังพร้อมหน่อยดิ อ้วนข้างขวาเหรอไหนออกยัง
สั่งหมูกรอบ
ออกยังคุณพ่อ
เธอบอกว่าหมูกรอบอย่างเดียวฉันจะได้กินทุกอย่าง
ออกแล้ว
ยา
เป็นหมูกรอบอย่างเดียว
เอ๊ะน้องพร้อมนี่
อ่าใช่
โอเอายางทิ้งไว้ไหน
เนี่ยอันนี้หมูกรอบ
ไม่รู้มันเล่นแนนให้มันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ให้
อ้าว
ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหม ก็เราไม่รู้เธอบอกหมูกรอบ ก็เธอพูดเองว่าหมู
ด้วย
ไม่เอา
กรอบ ถูกไหม
โทรศัพท์พ่อเหรอ สาวโทรมาเปล่า
รู้มันข้างนู้น
หืม
ก็ใช่ใหญ่มาก
แน่นอันนั้นแล้วไม่ออกโอออกทำเดี๋ยวเอา
ไม่รู้เธอจะกินอะไรเพิ่มไหม
หืม
ตั้งแต่มายังไม่หยุดอุ้ย ฟิลเตอร์ลงหน้าคุณแม่
ค่ะพี่บูนว่าไงคะพี่
หืมอะไร
เดี๋ยวนะ
วุ่นวายอย่างเงี้ยแหละทุกคน
เดี๋ยวแอมขอดู
มีลูกน้อยไอ้พวกที่ทำรถไฟก็มากินเยอะเนาะไม่ใช่แบบ
อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวจะได้เอาไป
เป็นวิศวะอะไรเงี้ย
ใส่ SO อื่นถ้างั้น เอ๊ะผลิตเกิน SO นี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะแอมขอดู
โอ้
พี่บูนแอมถ่ายแอมฝากพี่บูนถ่าย
ไหนไหนไหน
SO ให้แอมหน่อยได้ไหมคะพี่ว่ามันเป็น SO ไหน
โอ้อยู่เฉยลูกอยู่เฉยเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้
ใช่ไม่เห็น SO ค่ะพี่
นะ
ได้ได้หนูขอ SO หน่อยนะเดี๋ยวจะได้คุยกับทางผลิตว่ามันมีเกินมา
มันเป็นอะไรมันนั่งไม่ถนัดหรืออย่างไรนะฮะ
กี่พันแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่ SO ไหนแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่กินก่อนลูก
ได้ค่ะพี่บูน
พี่กินตอนไหน เฮ้ย เดี๋ยว
เปิดตู้
เอาโทรศัพท์เปิดโอเปิดอ่ะอ่ะมัมมัมเอาน้ำให้ลูกกิน
อะไร ลูกแรกเลย
นี่กินข้าวเหนียวไก่ห้าดาวมาแล้วนั่นน่ะ
ทำเป็นแท็กไม่ใช่
ใครแท็กไม่เคยแท็กเลย
นั่ง นั่งลง
มือเอามือ อ๋อ
ให้ลูกนั่งตักมั้ง เอาแล้วช้อนคุณแม่ล่ะ
ยังไม่ได้แม่เอา
ช้อนกิน
ที่ว่ากระดาษทู่มาไว้ให้ดูอะ
ฮะ มาเดี๋ยวเอานี้ก่อนนะใช่ไหมเดี๋ยวปิดคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว เปิดการ์ตูนให้น้องดูก่อน